โอ้ สวัสดีครับสวัสดียามเย็นครับอยู่กับช่อง YouTube เสี่ยตินพาซิ่งแปร๊ดๆครับผม โอ้โห อยู่หน้างาน ปากบ่อครับอื้อ จะเร่งให้เสร็จครับ วันนี้ โอ้ เจ้าบ่อทอง โอ้โห ขับโดยเหลาน้อย เหลาน้อยร้อยลีลา มีปลาไหม ว้า ห่วย คือบ่เห็นว่ะ โอ้ โอ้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  สุดจัดเลยครับเสียงโหดดุดัน โอ้ วิ่งจอๆเลยครับ กี่คันนี่ หนึ่งสอง สองคันครับ วันนี้น่าจะเสร็จเย็นพอดีครับมืดพอดีแหละ มืดพอดีน่าจะเสร็จ เสร็จก็เดี๋ยวจะย้ายรถกลับบ้านเลยนะครับวันนี้ สองร้อยเที่ยว ลอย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  เจเย็นขาแรงเออ อู้ เย็นแล้วครับเดี๋ยวไปหาแนวแก้ แนวถอนให้ จานชูก่อน เพื่อจะได้มีแห้ง เออ เอ้ย นี่เราเขาระวังดีมากเลยครับ เขาไม่กล้าถอยไปแล้วเพราะว่ากลัวไปตำกับรถดำ สุดจัดเลยครับแบบนี้ อาโน่นรถ ทีมงาน น้องใหม่ครับ ลงไปแจ็คแถวแล้ว ฮะ ร้อยสาม โอ้ ร้อยสามสิบ เอาจนเต็มนี่บ่ อีกแจ็คแถว มันสิแล้วบ่ล่ะมื้อนี้ อู้ ได้ยินแต่เสียงบรุ่งเลย น่าจะเป็นหินครับ โอ้ยงานทอยอีหลีเว้ย นี่ตัวเขาเรียกว่างานทอยนี่ เหลืออีกหกสิบกว่าเที่ยวครับ จบไหมวันนี้ ผมว่าไม่จบหรอก น่าจะมืดก่อน ไม่จบก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ เก็บงานอีกนิดหน่อยครับ ไม่น่าจบหรอก เก็บงานพรุ่งนี้ประมาณ สามสิบเที่ยว ว้า โอ้ ถ้าเป็นยันมาเนี่ยดันไม่ไหวหรอกครับดินเปียกๆแบบนี้ มันจะเป็นดินชื้นๆดินเหนียวครับ ผสมกับดินแห้งดันยากหน่อย โอ้ เจเหยินสายลุย แรงอันนี้แรง บอกเลยว่าสุดจัด เลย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  โอ้ โอ้ เต็มแล้ว
หน่วยสองสู้ตายค่ะวันนี้ทีมงานหนู
กระกระ กระปุกมันน้อยพอด ฮะ
หน่วยสองสู้ตายค่ะทีมงานหนู
<laughs> เอาถอยทำไม โอ้จะไม่ให้ดันเลยเหรอ
ว่าไปคำว่าสู้ตายถอยมันนะ
<laughs> โอ้ ตายตาย
ตายถอยหลัง
สู้ตายถอยเลยเว้ย
ตายไปหน้าน่ะสู้ตายถอยหลังว่ะนี่เลย ตรงไหนไม่มีเลย
ใช่ดินมันจะหมดก่อนบ่น่ะนะ ดินมันจะหมดก่อนนะ
กินหมดแล้วก็ดู
เอาแค่หมดนั่นบ่
ถ้าไม่พอก็กวาดตรงนี้มาอีก
อ๋อ ตรงนี้มีร้านอาหารตามสั่งไหม ตอนเย็นอ่ะ
ไอ้ ต้นนี้ผมไป
ไม่มีบ่
ร้านตามสั่งเรา
ฮะ
ตอนกลางวันมันมีเยอะ
เลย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 โอ้ ว้า ดับเลยครับ เอาเลยปากทางนี่แหละร้านก๋วยเตี๋ยวบ่
ฮะ
ปากทางหนองคนาร้านก๋วยเตี๋ยวบ่
ร้าน ตรงนั้นมันร้านก๋วยเตี๋ยวร้านข้าว ตอนกลางวันตอนเย็น
บ่ อ๋อ เดี๋ยวผมไปดูก่อน
เดี๋ยวคือ ร้านสามแยก เป็นที่แยก เลี้ยวเลี้ยวขวาขึ้นมา เป็นร้านเดียว ร้านอื่นมันดูก่อน อันนี้ก็มีร้านน้อย
เนี่ยร้านปากทางเข้าเนี่ย
ร้านเข้าเนี่ย
เออร้านอะไร
แค่แค่ตอนกลางวันอ่ะ
บ่
ครับ ตอนกลางคืน
เดี๋ยวผมไปดูก่อน เผื่อเขายังมี
ตรงนี้ยังมีอยู่
อ่า ไปดู ดูข้าวก่อน เผื่อไม่เสร็จครับจะได้ซื้อมาไว้เลย เพราะว่า ฝั่งนี้เราไม่ได้เอาเครื่องครัวมาครับถ้าฝั่งทีมงานพี่โมจะมีเครื่องครัว วันนี้ผมไม่ได้เข้าไปทีมงานพี่โมครับ ให้ดินด่วนดูแลให้ครับจัดการให้เลย ได้ข่าวว่าสายแตกครับโอ้ ตายเลย พี่โมของเรา ผมออกมานี่ปุ๊บสายรั่วเลยสายอาร์ม โอเคครับ เดี๋ยวไปหา ซื้อข้าวกล่องไว้ก่อน เดี๋ยวมันจะมืดมันจะหายากครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับผม